Kumtoto Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำมะกรูดเชื่อมและก็มะกรูดลอยแก้วมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่ก็ใกล้หน้าร้อนแล้วมาทำมะกรูดเชื่อมเอาไว้ทานนานๆทานกับน้ำแข็งเคี้ยวหนึบๆอร่อยชื่นใจดีค่ะ วิธีเลือกมะกรูดที่จะมาทำมะกรูดลอยแก้วหรือว่ามะกรูดเชื่อมก็เลือกลูกค่อนข้างอ่อนค่ะ วิธีสังเกตผิวมะกรูดก็จะขรุขระลึกๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีจุกตรงขั้วโผล่ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ค่ะเวลานำไปทำขนมก็จะได้มีเนื้อเยอะๆค่ะ อันดับแรกเลยก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะบางทีอาจจะมีสิ่งสกปรกปนเปื้อนมานะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นก็จะมาปอกเปลือกปอกเฉพาะส่วนที่เขียวๆออกก่อนนะคะแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังค่ะ พยายามอย่าปอกให้โดนเนื้อสีขาวมากเกินไปนะคะเพราะว่าส่วนสีขาวเราจะนำมาทำขนมหรือว่านำมาเชื่อมค่ะ ปอกผิวสีเขียวออกให้หมดถ้าหลงเหลือบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาผ่าครึ่งค่ะ ผ่าด้านขวางแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะถ้าเจอมะกรูดลูกไหนอ่อนๆผิวสีขาวก็จะหนาๆแบบนี้ค่ะ เวลาไปทำขนมก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาแยกผิวและก็เนื้อมะกรูดออกจากกันค่ะใช้มีดกรีดเบาๆกรีดระหว่างเนื้อและก็ผิวมะกรูดค่ะ หรือจะทำวิธีถนัดของแต่ละท่านได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ปลายนิ้วดันตรงกลางให้เนื้อมะกรูดโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะระวังเปลือกมะกรูดขาดด้วยนะคะ แล้วใช้มีดขูดเนื้อแล้วก็เส้นใยออกค่ะ ให้เหลือแต่เปลือกขาวๆแบบนี้นะคะ สำหรับเปลือกและเนื้อด้านในตรงนี้ไม่ใช้นะคะสามารถนำไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ค่ะ ส่วนที่ใช้ก็จะเป็นเปลือกมะกรูดส่วนที่เป็นขาวๆเนี่ยค่ะ เติมเกลือป่นลงไปก็1ช้อนโต๊ะพูนๆตามด้วยน้ำเล็กน้อยเพื่อละลายเกลือป่นค่ะแล้วก็นำมือเราลงไปนวดให้นุ่มเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะช่วยล้างความขมและก็ความเฝื่อนออกไปจากผิวมะกรูดค่ะขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ3นาทีนะคะเสร็จแล้วก็อย่าลืมบีบน้ำเกลือออกให้แห้งสนิทเลยนะคะจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าต่อค่ะ ขั้นตอนการล้างน้ำเปล่าก็ซาวล้างน้ำเกลือออกให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็บีบให้แห้งแล้วเติมเกลือป่นลงไปใหม่ตามด้วยน้ำเปล่า จะทำแบบนี้ก็ประมาณ 5 ครั้งนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือ 5 ครั้งแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีก 5 ครั้งค่ะ ทุกๆ ครั้งก็อย่าลืมบีบให้แห้งสนิทด้วยนะคะ วิธีนี้จะช่วยล้างความขมและก็ความเฝื่อนของผิวมะกรูดและที่สำคัญผิวมะกรูดก็จะนุ่มขึ้นค่ะ เวลานำไปเชื่อมหรือว่าไปแช่อิ่มก็จะได้มีความใสเหมือนแก้วเลยนะคะ แล้วก็มาทำขั้นตอนกันต่อไปค่ะ น้ำเปล่า 1,500 ml หรือว่าน้ำดื่ม 1 ขวดใหญ่ค่ะ เกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เกลือป่นละลายแล้วก็นำเปลือกมะกรูดที่เรานวดเรียบร้อยแล้วลงไปแช่เลยค่ะ ใช้ช้อนกดให้เปลือกมะกรูดจมน้ำทุกๆชิ้นด้วยค่ะ จากนั้นก็นำแรปมาปิดไว้ไม่ต้องปิดให้สนิทนะคะ วันนี้จะใช้เวลาแช่ 6 ชั่วโมงค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนมีเวลาก็แช่ข้ามคืนได้เลยนะคะ แช่ก็เพื่อให้เปลือกมะกรูดมีความฟูแล้วก็มีความใสมากขึ้นค่ะ นี่ก็แช่มาครบ 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำไปล้างน้ำเปล่าก็นวดขยำก่อนค่ะ แล้วก็บีบให้แห้งอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีก 2 ครั้งค่ะ เฉพาะขั้นตอนการล้างเปลือกมะกรูดนี่พิถีพิถันมากๆเลยนะคะ คนโบราณที่คิดสูตรนี้ขึ้นมานี่สุดยอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับการแช่ 6 ชั่วโมงก็จะได้ผิวมะกรูดขึ้นฟูแล้วก็มีความใสแบบนี้ค่ะ ถ้าหากเราแช่ข้ามคืนก็จะใสกว่านี้นะคะ แล้วมาทำน้ำเชื่อมกันต่อค่ะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 น้ำเปล่า 700 ml น้ำตาลก็ 700 กรัมค่ะ และมีใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำเชื่อมค่ะ เติมน้ำตาลและน้ำเปล่าลงไปในกระทะแล้วคนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางได้เลยนะคะ คนเล็กน้อยจากนั้นก็รอให้เดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดก็เติมใบเตยลงไป ตามด้วยมะกรูดค่ะ กดมะกรูดให้จมน้ำเชื่อมทุกๆชิ้นด้วยนะคะ แล้วก็หรี่เป็นไฟอ่อนสุดเลยค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ นานๆก็จะมาคนสักครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้มะกรูดโดนน้ำเชื่อมทุกๆชิ้นแล้วก็ทุกๆส่วนค่ะ และนี่ก็เคี่ยวมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ มะกรูดก็จะเริ่มมีความใสแบบนี้แล้วค่ะ กลิ่นน้ำเชื่อมก็หอมใบเตยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตักใบเตยออกได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราเคี่ยวมาสักพักหนึ่งน้ำเชื่อมก็จะลดลงแห้งแบบนี้ค่ะ แต่ว่าผิวมะกรูดก็ยังมีความขาวไม่ใสทุกชิ้นเราก็สามารถเพิ่มน้ำได้ค่ะ น้ำตาลไม่ต้องเพิ่มนะคะ เพราะว่าน้ำตาลซึมเข้าผิวมะกรูดหมดแล้วค่ะ พอเคี่ยวมาสักพักหนึ่งมะกรูดก็จะเริ่มใสทุกๆชิ้นแบบนี้แล้วค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลตกทรายก็จะเติมน้ำมะนาว 1 ช้อนชาลงไปค่ะ ถ้าหากท่านไหนนึกภาพน้ำตาลตกทรายไม่ออกก็ลองนึกถึงฟักเชื่อมแห้งดูค่ะ ลักษณะก็คล้ายๆกันค่ะ แล้วคนให้น้ำมะนาวเข้ากันกับน้ำเชื่อม จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ รวมเวลาเคี่ยวทั้งหมดก็1ชั่วโมงพอดีนะคะ มะกรูดสีสวยๆใสๆน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ จะเก็บใส่กล่องหรือว่ากระปุกแล้วปิดฝาให้สนิท จากนั้นก็จะนำแช่ตู้เย็นสามารถเก็บไว้ทานได้หลายๆเดือนเลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเมนูลอยแก้วสำหรับ1ท่านค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป1ถ้วยตวงแล้วก็คนเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลที่เคลือบอยู่บนกระทะไม่เอานะคะ เพราะว่าจะหวานเกินไปค่ะ เติมเกลือป่นเล็กน้อยเพื่อตัดรสหวานรสชาติจะได้กลมกล่อมขึ้นค่ะ คนให้เข้ากันจากนั้นก็รอให้เดือดค่ะ พอเดือดแล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็นสนิท จากนั้นก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็งเย็นๆค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งง่ายๆ ก็ไม่ต้องรอให้น้ำเชื่อมงวดลงนะคะ แค่มะกรูดใสเป็นแก้วแบบนี้ปิดไฟแล้วพักให้เย็นสนิทเราก็สามารถทานแบบลอยแก้วได้แล้วค่ะ และที่สำคัญถ้าหากต้องการแบบลอยแก้วก็ควรแช่มะกรูดไว้ข้ามคืนนะคะ แช่ไว้ข้ามคืนมะกรูดก็จะมีความใสเป็นแก้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวแบบนี้ค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมะกรูดเชื่อมแล้วก็มะกรูดลอยแก้วค่ะ กลิ่นหอมๆใบเตยเคี้ยวหนึบหนับทานกับน้ำแข็งเมนูหน้าร้อนนี้ต้องจัดเลยนะคะ รับรองถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโต Channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ